ตอนนี้เรามาสถานีรถไฟศรีราชาเดี๋ยวจะพาไปดูอุลตร้าแมน นี่ศรีราชาก็จะมีโครงการปรับปรุง โรงรถจักรนะ เดี๋ยววันหนึ่งศรีราชานี่ก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูง นี่พามาดูเจ้าอุลตร้าแมน ตัวนั้นคือหัวรถจักร ตัวใหม่ตัวอุลตร้าแมนนะครับ CRRC และตัวนี้ก็ CSR จะมีแพนด้า ตัวใหม่ CRRC อุลตร้าแมนนี้ทำความเร็วได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับการโดยสาร น้ำหนักกดเพลา สิบหก ตัน กำลังขับ สามพันสองร้อย แรงม้า ส่วนเจ้า CSR หมีแพนด้า น้ำหนักกดเพลาอยู่ที่ ยี่สิบ ตัน จะหนักกว่าตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้จะหนักกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยวิ่งอยู่บนเส้นทางทางคู่กับเส้นภาคตะวันออก เพราะด้วยน้ำหนักมันมาก แต่กำลังแรงม้ามัน สามพันแปดร้อย แรงม้า จะแรงกว่าตัวสีแดง ตอนนี้ปัจจุบันตัว CSR ใช้ลาก พวกคลังสินค้านะครับ พวกตู้สินค้าเป็นหลัก แต่เจ้าอุลตร้าแมนนี่ เดี๋ยวจะใช้วิ่งทั้งลาก สินค้าด้วย แล้วก็ลากตู้โดยสารด้วย โดยทำความเร็วสูงสุดของตู้โดยสารที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เออไม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัว CSR คันเก่าเนี่ย ถึงแรงม้ามันจะสูง แต่ว่ามันทำความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จะต่างกัน คือกำลังมันสูง เอาไว้ลากของหนัก ตัวนี้กำลังต่ำกว่ากัน หน่อยเดียว ไม่เท่าไหร่หรอก แต่น้ำหนักเบากว่า แต่วิ่งด้วยความเร็วที่สูงกว่า นี่ ยี่สิบ คัน ตอนนี้มีการส่งมอบเดือนกุมภานี้ครับ เข้ามาละ ยี่สิบ คัน เราสั่งไว้ ห้าสิบ อีก สามสิบ คันจะมาปีหน้า ด้วยน้ำหนักมันที่เบากว่าแล้ววิ่งได้เร็วกว่าเนี่ย ก็จะเอาไปวิ่ง ในหลายๆจุดของประเทศไทยได้นะครับ วิ่งรางเดิมได้ ส่วนในตัวที่หนักเนี่ยฮะ มันจะมีแพนด้าเนี่ย วิ่งรางเก่าๆมันก็จะมีผลกระทบเกี่ยวพวกสะพานหรือโครงสร้าง อื่นๆที่มันน้ำหนัก รับน้ำหนักไม่ได้มาก จริงๆรถไฟไทยวิ่งได้ไม่ช้านะ แต่มันจะวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่า ยิ่งหนักมาก มันก็จะทำให้ตัวโครงสร้างเหล็กเนี่ยหรือโครงสร้างของรางเนี่ย มันจะรับภาระที่หนักมากไปด้วย นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับขบวนรถกำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่ห้าสถานีต่อไปนี้เป็นขบวน
ซีอาร์ อาร์ซี
รถ
Max Speed หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีของใหม่เอี่ยมเลย
โดยสารธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองแปดสี่ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีบ้านภูตาหลวงปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
มี sandbox ด้วย
ท่านผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางจากสถานีชลบุรีฉะเชิงเทรา
รถไฟนี่คือมันจะมีกล่องทรายมาให้ด้วยนะครับ
หัวตะเข้คลองท่าลาดกระบัง
เอาไว้ในกรณีที่ประมาณว่า
หัวหมากคลองตันลาดกระบังปลายทางสถานีกรุงเทพ
มันขึ้นทางชันมาก แล้วมันต้องใช้กำลังลาก
มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วรอการโดยสารได้ครับ
แล้วมัน กันที่ ไม่ให้ล้อเนี่ยมันฟรีรางเขาจะเติมทรายเข้าไปใต้ล้อมัน
ชานชาลาที่ห้าสถานีนะครับ สำหรับท่านผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารนะครับ ติดต่อซื้อตั๋วโดยสารที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับขอบคุณครับ
พอปล่อยทรายเข้าไปปุ๊บ ล้อมันแทนที่มันจะฟรีๆเนี่ย มันก็จะไปกดกับทราย เดี๋ยวไปดูเจ้า ซี เอส อาร์ ด้วยดีกว่า รถไฟที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซล นะครับในการขับล้อแต่มันใช้ไฟฟ้านะ มันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับ ซึ่งเจ้ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะรับไฟฟ้ามาจากตัวเครื่องจักรที่มันปั่นไฟฟ้า หรือที่เขาเรียกว่าดีเซลไฟฟ้า แล้วตรงนี้มีแบตเตอรี่ชาร์จ <laughs> ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ตอนนี้ผมสังเกตนะ ไอ้ตรงหัวรถจักรที่เส้นทางเข้ากรุงเทพ ไอ้ฝั่งซ้ายที่เข้ากรุงเทพเนี่ยมันจะเป็นหมายเลขหนึ่ง ส่วนฝั่งขวาที่เห็นเนี่ยจากกรุงเทพมาเนี่ยมันจะเป็นหมายเลขสอง ผมดูนี่คือเหมือนทุกตู้เลยนะ รวมทั้งตัวเก่าด้วยตัว ซี เอส อาร์ เนี่ยฝั่งขวามาจากกรุงเทพก็เป็นหมายเลขสอง ตัวนี้คือเจ้าหมีแพนด้านะครับ นี่แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ บุรชัด นะครับ ซี เอส อาร์ ตัว ซี เอส อาร์ นี่ก็มีที่ปล่อยทรายเหมือนกันใช่ไหมครับรู้สึกที่ปล่อยทรายจะอยู่สูงฮะ สูงไปดูสิ นะครับ ที่ปล่อยทราย ตัว ซี เอส อาร์ นี่ทำความเร็วได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ๋อแต่รู้สึกว่าเหมือน น้ำมันจะได้ ห้าพันห้าร้อย ลิตรเนี่ย เนี่ยข้างในก็จะเป็น เครื่องจักรและมีมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะ อ๋อ ถังน้ำมันเจ้าอุลตร้าแมน CRRC จะ สี่พันห้าร้อย ลิตร จะน้อยกว่ากัน โอ้แต่นี่ชอบไปถึงระบบจ่ายไฟของเขาดีจะชิดล้อมากเลย ทั้งสองฝั่งเลย มีทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งนู้นก็มี ขอพูดที่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แบบ standard ของบ้านเรา มีท่อลม มีรถไฟมาพอดีเลย เที่ยวบ่ายสองโมงห้าสิบ สี่หนึ่งสองสาม ไอ้ลูกไก่ขาว เส้นทางภูตาหลวงกรุงเทพนะครับ ต่อไปนี่รถไฟไทยของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นชานสูง ตอนนี้สังเกตบันไดครับ บันไดตอนนี้คือมันก็เป็นชานต่ำนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีบันไดสำหรับชานสูงด้วย ตอนนี้สถานีหลายๆสถานีมันก็เป็นชานสูงแล้ว นะครับแล้วที่จะมีบันได ครับสำหรับขึ้นชานสูงและชานต่ำ รู้สึกจะเจอยูทูบเบอร์แล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูขอบพ่วงกันดีกว่า นี่เครื่องข้างใน ข้างในนี่คือมอเตอร์นะครับ นี่ ตัวดีเซลอยู่ตรงกลางตัวเครื่องจักร ตอนนี้ห้องคนขับนี่เป็นแอร์หมดแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้แอร์จะเป็นดีเซลตัวดีเซลรางเนาะ หก หกหนึ่งเจ็ดนี่ขอพ่วงแบบ standard แล้วก็ระบบเบรกของรถ ขบวนของคันนี้นะครับมันก็จะมีที่แตกต่างกัน โอ้โหรถไฟออกแล้ว ระบบเบรกของเขา จานเบรกจะแตกต่างที่เราเคยเห็นทั่วไป เมื่อกี้ในขณะที่รถไฟขบวนเมื่อกี้มาจอดไว้นี่จะมีนักท่องเที่ยวและผู้สนใจที่เกี่ยวรถไฟนี่ ลงมาถ่ายรูปกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ยี่สิบคัน เอส อาร์ ที
อ่าแล้วก็พูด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 ไป
แต่เท่าที่ดูแล้วนะ ตัว CSR กับตัว CRRC เนี่ย หรือหมีแพนด้ากับตัวอุลตร้าแมนเนี่ย ขนาดใกล้เคียงกันมากเลยนะ ตอนแรกที่ดูในรูปถ่ายคิดว่ามันเหมือนกันอะแต่พอเอาเข้าจริงมาดูแล้วว่ามันไม่เหมือนนะแตกต่างกันพอสมควรเหมือนกัน ทั้ง body รูปทรง แต่ว่าขนาดใกล้เคียงกัน แรงม้าต่างกัน ความเร็วต่างกัน เดี๋ยวรอดูวันที่ใช้งานจริง เอามาเพื่อเสริมทัพรถไฟรางคู่ รางตอนนี้เราพัฒนาไปเยอะมาก และพัฒนาไปเร็วอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่สิ่งที่ขาดก็คือหัวรถจักรและตู้ขบวนรถไฟ เดี๋ยวต่อไปรถไฟน่าจะทำความเร็วได้เยอะขึ้น แล้วก็แน่ตรงเวลาขึ้นนะหวังว่า